ำไมที่นี่ไม่มีร้านนวดไทยเลยแม้แต่สักร้านเดียว สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วในประเทศเดนมาร์กก็มีคนเก็บขวดนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ลูกสาวบอกว่าจะพาแม่ไปกินอาหารเกาหลี ไม่เคย กินกับเขาสักที วันนี้ มาลองชิม อาหารเกาหลีในประเทศเดนมาร์กค่ะ
Da stehen keine Preise dran.
นี่เป็นเมนูของอาหารเกาหลีนะคะ
Ah, doch, oben, ja, ja.
เราสั่งไก่ทอดเกาหลีนะคะสิบชิ้น พร้อมกับนี่ค่ะ อ่ากิมจิ แล้วก็ข้าวค่ะ ไม่เคยทานครั้งแรกในการทานอาหารเกาหลีของวารุตาพร้อมด้วยซอสตัวนี้ไก่พร้อมกับซอสเลือกซอสที่เป็นซอสขิงนะคะใส่เมล็ดทานตะวันด้วยค่ะ
Cheers.
Cheers เยอะ yummy yummy
Das Kimchi und Reis.
กิมจิ
Oh, zweimal Reis.
แล้วก็นี่คือไก่ กิมจิแล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวนี่ก็เป็นข้าวเอ่อสีม่วงนะคะ
Genau, auch Servietten, ne? Doch.
Ja, wo?
Hinten.
มาทานด้วยกันค่ะ กินอาหารเกาหลี นึกถึงกินข้าววัดเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกินข้าวกับปิ่นโตเลยค่ะ กินข้าววัดกันค่ะ
Ja,
ทานอาหารเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาไอศกรีมทานกันค่ะ ร้านมุมข้างหน้านี้เป็นร้านขาย ที่ระลึกนะคะ souvenir ค่ะ แต่ไม่มี มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ถึงเวลา
Wie geht's dir?
ตอนนี้เวลาใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่พระอาทิตย์ยังคงส่องแสงที่เมือง โคเปนฮาเกนประเทศเดนมาร์กค่ะ ช่วงเวลาแบบนี้ผู้คนก็มานั่งร้านกาแฟมานั่งดื่มมานั่งคุยกันก็เป็นบรรยากาศที่แสนสดชื่นค่ะ จากที่วรุตาได้เห็นนะคะ คนในประเทศเยอรประเทศเดนมาร์กเขาก็เก็บขวดกันนะคะ วรุตาเห็นไปสองคนแล้วนะคะ ที่เก็บขวดตอนเช้าก็เก็บเมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นก็มีอีกผู้ชายอีกคนนะคะ ก็เก็บขวด ก็กลายเป็นว่าการเก็บขวดที่มีค่าขวดมันก็เลยกลายเป็น international เป็นอาชีพที่ทุกคนทุกประเทศ ทำกันก็น่าเป็นอาชีพที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าสนับสนุนมากๆค่ะ เรากำลังเดินไปร้านขายไอศกรีม ในตัวเมืองของเมืองโคเปนฮาเกนนะคะ ถ้าวรุตาออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ร้านมุมนู้นจะเป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ แล้วก็เป็นร้านเสื้อผ้าในความหมายของวรุตาน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ ได้รายได้แล้วก็น่าจะเอาไปช่วยเหลือผู้คน เพราะว่าเขามีสัญลักษณ์ที่เป็น ตัวไม้กางเขนแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ในประเทศเยอรมันหมายถึงว่าการช่วยเหลือของผู้คนนะคะ ลมพัด มาเบาๆพร้อมกับมีแสงแดด สดชื่นมากๆเลยค่ะ เดินกันแบบชิลๆหลังจากทานอาหารเย็น แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปทานไอศกรีมกันค่ะ นี่คือเทียนทั้งหมดเลยนะคะ ทำเป็นรูปสัญลักษณ์ขนม ขนมเค้ก เป็นส้ม เป็นมะนาว น่ารัก แล้วก็น่ารับประทานด้วยค่ะ เจอร้านไทยซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่นี่นะคะที่วรุตาสังเกตดู จะมีร้านอาหารไทยเยอะมาก ร้านไทยก็เยอะอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆเยอะมาก คือร้านไทยซุปเปอร์มาร์เก็ต Special in Asian Product นะคะ สิ่งที่ไทย ที่วรุตามาที่นี่เราไม่เห็นนั่นก็คือร้านนวดไทย ที่นี่ร้านอาหารไทย จะมีทุกมุมทุกจุด เดินไปประมาณร้อยเมตรก็เจอร้านไทย เจอเดินไปอีกร้อยเมตรก็เห็นร้านไทย ถือว่าที่นี่มีร้านอาหารไทยให้รับประทานเยอะมาก ซึ่งต่างกับประเทศเยอรมันที่วรุตาอยู่เมืองที่อยู่นะคะ หาร้านไทยไม่มีเลยค่ะ ไม่มีจริงๆ เจอแต่ร้านนวดอยู่ทุกหัวมุมของตัวตึกกันเลยค่ะร้านไอศกรีมถึงแล้วค่ะ Nice Cream มีแบบมะพร้าว กาแฟ ผลไม้รวม มีช็อกโกแลต มีวานิลา มีสตรอเบอรี่ มีมะนาว หลายอย่างมีเม็ดอัลมอนด์ด้วยนะคะ นี่เมล็ดอัลเซลนัท แล้วก็นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ เรามาซื้อไอศกรีมร้านนี้ค่ะปานิตา มาทานไอศกรีมด้วยกันค่ะ อืมละลายแล้วค่ะ อืมอืมอร่อยของวรุตามีมะม่วง มีมะนาว แล้วก็มีมันดารินค่ะ วรุตาเจอร้านพรชัยรีสอร์ท คือร้านอาหารไทยนี้นะคะ คือเยอะมาก คนไทยเขาเยอะ ร้านอาหารไทยเยอะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ร้านนวดไทย วรุตาไม่เห็นสักร้านหนึ่งเลย ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร แต่ที่ประเทศเยอรมัน ร้านอาหารไทยหายากมาก สิ่งที่เจอเยอะมากนั่นก็คือร้านนวดไทย เป็นอะไรที่ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไร ท่านใดที่อยู่ประเทศเดนมาร์กแล้วอยู่ที่เมืองนี้ ถ้าทราบเหตุผลช่วยบอกวารุตาด้วยนะคะ ว่าทำไมที่นี่ไม่มีร้านนวดไทยเลยแม้แต่สักร้านเดียว